รู้เขารู้เราครับ อินโดนีเซียแชมป์เก่าซีเกมแชมป์ฟุตบอลนะ เตรียมปรับทัพเพื่อที่จะป้องกันเหรียญทองนะครับ ก็โค้ชของเขาก็คือนายอินทราจาฟรีนะครับ มั่นใจศักยภาพของทีม หลังจากที่มีการเสริมกำลังสำคัญด้วยผู้เล่นเชื้อสายดัชเพิ่มขึ้นอีก ห้า รายนะครับ พร้อมกับผนึกกำลังแข้งชุดเก่า ที่ตอนเป็นแชมป์ชนะไทยอ่ะนะอีก สาม คน ลุยศึกรอบแรกก็จะเจอกับฟิลิปปินส์แล้วก็เมียนมานะครับ ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายอินโดนีเซียนะครับ เจ้าของเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว เตรียมปรับทัพเพื่อป้องกันแชมป์ให้ได้อีกสมัยหนึ่ง สื่ออินโดนีเซียบอกว่านักเตะอินโดนีเซียชุดนี้มีการดึงเอานักเตะดัชเชื้อสายอินโดนีเซีย ห้า คนนะครับ เข้าร่วมทีมก็จะมี ดิออนมาร์กนะครับกองหลังจากเอสเตเอสเตนี่ก็เป็น ดิวิซี่ลีกนะครับของฮอลแลนด์สโมสรท็อปฮอลล์นะครับ แล้วก็อีวาเจนเนอร์นะครับ คนนี้ก็ผ่านการเล่นระดับเยาวชนของสโมสรอูเทรคเล่นมาแล้วถึง หกสิบแปด นัดนะครับ ลาฟาเอล สตูอิกกองหน้าที่เคยเล่นให้อินโดนีเซียชุดใหญ่นะครับ ที่ไปคัดฟุตบอลโลกเกือบได้ไปรอบสุดท้าย แยนส์เลแวนนะครับ เล่นในลีกอินโดนีเซียเช่นเดียวกับสตูอิก นอกจากนี้ก็ยังมีมาโลซิลตรานะครับ จากสโมสรโวแลนดัมนะครับลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ยังมีนักเตะแชมป์เก่านะครับ ที่เอาชนะไทยเมื่อ สอง ปีก่อน ก็คือมาเซโล เฟอร์ดินานด์กองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปี โมฮัมหมัดเฟอร์รารี่ อนันดาเรฮานนะครับ สามคนนี้ก็จะกลับมาช่วยทีมป้องกันแชมป์ ก็มั่นใจนะครับว่าดูจากฟอร์มนักเตะตอนแข่งขันและการฝึกซ้อม มั่นใจว่าดีพอที่จะป้องกันแชมป์ซีเกมได้อีกสมัยหนึ่ง อินโดนีเซียอยู่ในกลุ่ม C ครับ เจอกับมีฟิลิปปินส์แล้วก็เมียนมานะ แล้วก็จะเอาทีมที่เข้ารอบดีที่สุดหนึ่งทีมนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็จะมาอันดับสองที่ดีที่สุดอีกหนึ่งทีมเข้ามารอบรองชนะเลิศต่อไป